เรียกได้ว่าเตรียมพร้อมกันตั้งแต่ได้ยินข่าวดีกันแล้วล่ะค่ะสำหรับโปรเจกต์ใหม่ล่าสุดของแม่หนิงปณิตา กับ MV Teaser เพลงภาษาใจ ที่บอกได้คำเดียวเลยนะคะ ว่าได้รับเสียงตอบรับดีเกินต้านไหวกันเลยทีเดียว ที่งานนี้นำโดยคู่จิ้นคู่บัดดี้บัดใจอย่างเข้มหัสวีร์ มุกดานรินทร์รักษ์รวมกับยูโรยศวรรธน์ เบนสันติราษฎร์ เปรี้ยวทัศนียา และน้องนิรินทร์ลูกสาวคนสวยของแม่หนิงค่ะ และเมื่อล่าสุด 1 สิงหาคม แม่หนิงก็ได้ปล่อยทีเซอร์เรียกความหวาน ผ่านอินสตาแกรมพร้อมกับเขียนแคปชั่นค่ะว่า ฝากผลงานเพลงชิ้นแรกของลูกๆที่พวกเขาตั้งใจอยากที่จะทำงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังกันด้วยนะคะ เด็กๆตั้งใจกันมากสำหรับผลงานชิ้นนี้ เพลงภาษาใจ เพลงรักที่ไม่ต้องพูดก็รู้ว่ารัก ใช้แค่ภาษาใจ เวอร์ชั่นเต็ม 8 สิงหาคม 2024 ค่ะ ว้าวว้าวว้าวชื่อเพลงก็บอกอยู่แล้วอะเนอะว่าหวานขนาดไหน ภาษารักที่ใช้ภาษาใจไม่ต้องพูดก็รู้ว่ารัก ทำเอา FC แฟนคลับแฟนละคร อดใจรอกันแทบไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ ชิดจอรอฟินกันได้เลยนะ